ไม่เคย เหยียบจักรเย็บผ้าเลยค่ะ นี่จะเป็นครั้งแรก ถือว่าท่านผู้ชมโชคดีมากนะคะ
เสร็จแล้วค่ะสำหรับน้องหนิง
ขอบคุณค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ Limited Edition ใบนี้นะคะสำหรับชาวสวยไปไหน เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนิดนึงว่าน้องหนิงปักสวยแค่ไหนนะคะ เอ๊ะนี่ น้องหนิงปักเองจริงๆใช่ไหมคะ ใช่ <laughs> สวยไม่สวยเดี๋ยวไปลุ้นเอาเองนะคะ สวัสดีค่ะ น้องหนิงปัทมาค่ะ ขอต้อนรับผู้นำเข้าสู่รายการสวยไปไหน รายการที่จะพาทุกท่านไป สัมผัสความงามของธรรมชาติ และเรียนรู้วัฒนธรรมผ่านวิถีชีวิตท้องถิ่นทั่วประเทศไทยยังไงล่ะคะ และตอนนี้น้องหนิงก็อยู่ที่ร้านคาเฟ่สไตล์ loft สุดคลาสสิกนะคะ นั่นก็คือ 62 Eat Cafe ตั้งอยู่ติดกับถนนลาดพร้าวซอย 62 นะคะ มาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในพร้อมกันเลยดีไหมล่ะ ยุคนี้ยุคประหยัดคุกกี้อะค่ะ ไปดูเลยค่ะไป
ร้าน 62 Eat Cafe ดูจากภายนอกการตกแต่งร้านจะดูดิบๆ เท่ๆ และมีความอาร์ตตามแบบฉบับของสไตล์ loft โดยแท้จริง การตกแต่งอย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์สุดฮิตที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อตั้งอย่างโดดเด่นกลางร้าน โต๊ะและเก้าอี้สุดเท่ที่จัดแบ่งโซนไว้ให้เลือกนั่งผ่อนคลายอย่างลงตัว เหมาะสำหรับการนั่งทำงานเพลินๆ จิบกาแฟหอมๆ และปลดปล่อยอารมณ์ไปกับเพลงเพราะๆ รวมถึงหนังสือเล่มโปรดสักเล่ม อีกทั้งในร้านยังมีสตูดิโออยู่ด้านบนด้วยนะคะ
ถือได้ว่าที่นี่นะคะเป็นสตูสุดเก๋และโมเดลในย่านนี้มากๆเลยนะคะ สายเช็คอินเนี่ยไม่ควรพลาดนะคะ ท่านผู้ชมก็อย่าพลาดเช่นเดียวกันนะคะ เอาไงกับกล่องนี้ดีคือจะถือกล่องนี้ไปทั้งวันก็ไม่ใช่ใช่ปะแล้วถุงผ้าก็คือไม่ได้เอามายังไงดี งั้นเราต้องไปหาถุงผ้าและต้องเป็นถุงผ้าแบบรักโลกนะคะไปหาพร้อมกันเลยค่ะ และแล้วนะคะเราก็มาถึงแล้วสถานที่ที่เราตามหากันในวันนี้ เขาบอกว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่ใช้ผ้าคุณภาพดีในการผลิตกระเป๋านะคะ แถมยังรักโลกไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ ตอบโจทย์น้องหนิงในวันนี้มากๆเลยนะคะ และที่นี่นะคะก็คือกลุ่มแม่บ้านกระเป๋าผ้าชุมชนสันประเสริฐค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ
และเราก็เข้ามาอยู่ด้านในกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นน้องหนิงขอแนะนำวิทยากรทั้งสองท่านก่อนนะคะ สวัสดีคุณพี่บุญชัยนำเจริญสมบัตินะคะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่มาเรียมชุ่มชื่นด้วยนะคะ เรามาถึงที่นี่กันแล้วเนี่ยน้องหนิงอยากจะทราบถึงความเป็นไปเป็นมาในการก่อตั้งชุมชนนี้ขึ้นมาค่ะ
ที่ได้จัดตั้งกลุ่มขึ้นมาเพราะเป็นคนชอบรักโลก เลยรณรงค์เรื่องกับการใช้ถุงผ้าด้วย เราส่วนตัวเองอะพอมีประสบการณ์ในการเย็บผ้ามาอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยจัดตั้งกลุ่มขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
มีสมาชิกทั้งหมด 10 ท่านค่ะ
10ท่านแล้ว
มีผู้สูงวัย
ค่ะ
แล้วก็มีคนทำงานเอาไว้เวลายามว่างเรามาทำงาน แล้วก็เป็นรายได้เสริมต่อครอบครัวค่ะ
โอ้ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
ก่อตั้งขึ้นมาได้กี่ปีแล้วคะ
ครับก็ในส่วนของกลุ่มแม่บ้านของพี่มาเรียมเนี่ยก็จัดตั้งมาแล้วประมาณ2 ปีเศษๆนะเสร็จ
ค่ะ
ย่างเข้า3 ปีปีนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ตัวหลักเนี่ยก็คือเป็นกระเป๋าผ้า
โดดเด่นก็คือตัวนี้เลย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะเป็นเป๋าใส่ช่อง
คือสร้างรายได้มหาศาลเลย
ก็
ค่ะ
<laughs> มหาศาลไหมฮะ
รายได้เยอะค่ะ
<laughs>
ค่ะ
พูดถึงการมีรายได้มหาศาลตรงนี้น้องหนิงก็มีที่พึ่งแล้วนะคะ ต้องฝากตัวไว้ด้วยนะคะเผื่อที่จะมาเป็น
ค่ะได้ค่ะ ได้มาเป็น
หนึ่งในผู้สมัครงานนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
<laughs> ดีค่ะ ตัวนี้ใช่ไหมคะที่บอกว่าเป็นจุดเด่นมากที่สุด
ใช่ค่ะมีตัวนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นช่องๆ อันนี้ของเราเป็น 1 ช่องนะคะ แล้วก็จะมี
ค่ะ
3 ช่อง 4 ช่อง แล้วก็ 6 ช่องค่ะ ตัวนี้จะเป็นอันดับ
ค่ะ
1 ของกลุ่มกระเป๋าผ้าผลิตภัณฑ์เลยค่ะ
สามารถ ใส่อะไรได้บ้างคะตัวนี้
ปกติอะไรได้หมดค่ะเป็นอเนกประสงค์เลยค่ะ
อื ม ค่ะ
แล้วของเราอ่ะมันจะมีจุดเด่นคือมันจะมีอีกบางรุ่นหนึ่งที่ด้านในอ่ะสามารถพับเก็บได้เป็นใช้อย่างจับจ่ายไปตลาดได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือจะมีหลายช่อง
หลายช่องค่ะ แล้วก็สามารถพับมาไว้ด้านได้พับเก็บได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ พับเก็บได้อ๋อ
แล้วก็เป็นใส่กล่องข้าวไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยได้
ก็คืออเนกประสงค์ได้หมดเลยในนั้นใส่ตังค์ได้
ได้ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
เงินล้านได้
เงินล้านได้ยิ่งดีค่ะ
ใส่ผู้ชายได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ ทีหลังต้องทำแล้วนะ
ต้องให้ผู้ชายซื้อให้ค่ะ <chuckles>
เฮ้ย อันนี้พูดดี ตรงนี้นี่เรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางของชุมชนเลย เลยทำให้การขายสินค้านั้น ไปได้ดี ไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์ก็ดี
ค่ะ
หรือว่าเดินเข้ามาหน้าร้านก็ดี ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
เป็นทางผ่านค่ะ ถนนแบบสามารถทะลุได้อะไรอย่างเงี้ย แบบ
ค่ะ
สะดุดตาด้วยค่ะ พอ
อ๋อเพราะว่า
วิ่งรถไปปุ๊บหันเลี้ยวปุ๊บอุ๊ย
มีกระจกด้านนี้ให้เห็นสนใจก็คือจอดเลย
ใช่ค่ะ จอดเลยค่ะ
มันก็เลยทำให้เราแบบว่าไม่เลื่อนคราวนี้น้องหนิงขออนุญาตถามถึงการกระจายรายได้สู่ชุมชนช่วยเหลือคนในชุมชนได้มากน้อยแค่ไหนคะ
มันค่ะ ค่ะ คือเราจะกระจายรายได้ คือเราจะเน้นสมาชิกกลุ่มก่อน สมาชิกกลุ่มเรามีผู้สูงอายุอยู่ 3 ท่าน เราจะให้ผู้สูงอายุมาช่วย
ค่ะ
QC งาน
ค่ะ
แล้วบางท่านนี่เราก็จะเอาออกไปขายตามหน่วยงานราชการต่างๆ แล้วมีตลาดนัดของเขตอย่างนี้เราก็เอาสมาชิกไปขาย แล้วก็
ค่ะ
นอกกลุ่มเราก็จะเป็นคนในชุมชนเนี่ยค่ะมารับงานของเราไป ทำอะค่ะ
หลังจากที่เกิดโควิด-19 เนี่ยค่ะมีผลกระทบยังไงบ้างไหมคะ
คือรายได้การขายเราลดลงแต่ก็ยังดีที่มีโครงการของชุมชนยิ้มได้มาขายการตลาดให้เราอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ออนไลน์ มา ค่ะ
เราก็ได้ตรงนี้ช่วยได้บ้างค่ะ
หน้าร้านลดลงแต่ออนไลน์เพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นใช่ไหมคะค่ะพูดถึงโครงการชุมชนยิ้มได้น้องหนิงอยากจะทราบว่าพี่มาเรียมเนี่ยสามารถเข้าไปสู่โครงการชุมชนยิ้มได้ได้ยังไงคะ
ค่ะ เราได้จากสื่อต่างๆอะค่ะ แล้วก็เราได้กรอกใบสมัครเข้าไป
ค่ะ
ตามเงื่อนไขของโครงการชุมชนยิ้มได้อะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ตอบรับกลับมาว่าท่านมีความสามารถได้เข้าโครงการยิ้มได้ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่หน่วยงานเข้ามาดูแล
เล
อืม
อก็คืออนุมัติอย่างเร็วไวเลย
ใช่ค่ะ
เยี่ยมยอดมากๆเลยค่ะพูดมาถึงขนาดนี้น้องหนิงขออนุญาตเข้าไปดูการผลิตด้านในได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พาไปชมหน่อยค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ด้านในแล้วนะคะพี่มาเรียนตรงนี้นี่ก็คือเครื่องจักรที่เราจะต้องใช้
ใช่ค่ะ ก็อาจจะให้คุณหนิงลองทำดูอันเนี้ย
เย็บผ้า ให้น้องหนิงลองทำ
ให้น้องห นิงลองทำดูค่ะ อันเนี้ยคือง่ายสำหรับกระเป๋าผ้าแล้วค่ะ
นี่คือง่ายสุด
ง่ายสุดค่ะแผนกของเราง่ายสุดเลยค่ะ
เอาจริงๆเกิดมานี่คือ
อันเนี้ยค่ะ
ไม่เคย เหยียบจักรเย็บผ้าเลยค่ะนี่จะเป็นครั้งแรกถือว่าท่านผู้ชมโชคดีมากนะคะไม่มีใครเคยเห็นน้องหนิงได้เย็บผ้าเลยนี่เครื่องจริง
อันนี้คือขั้นตอนของการเย็บคือง่ายคือโพ้ง
นี่คือง่ายแล้ว
ใช่ค่ะ ง่ายสุดแล้วแต่กลุ่ม
กี่ขั้นตอนในการทำทั้งหมดคะ
ทั้งหมดมีขั้นตอนแรกคือการ
ตัดก่อน
ตัดผ้าค่ะ
ค่ะ
ตัดผ้าแล้วก็เราก็จะมาโพล้งก่อน โพล้ง
ค่ะเรียกว่าโพ้ง
ใช่ค่ะโพล้งผ้า
ค่ะ
พอโพล้งปุ๊บเราก็จะไปแผนกเย็บ
ไปเย็บ
ไปเย็บค่ะเย็บเสร็จแล้วเราเข้ารูปแบบคือสมบูรณ์แล้ว
ค่ะ
พอสมบูรณ์ปุ๊บเราก็จะไปแผนกตัดด้าย
ค่ะ
QC งานเพื่อที่จะส่งลูกค้าค่ะ
ค่ะ ค่ะลองเลยไหมคะ
ลองเลยค่ะ
แล้วถ้าน้องหนิงอยากจะทำเป็น limited ของน้องหนิงเองเนี่ยค่ะ สามารถทำยังไงได้บ้างคะพี่มาเรียม
จะเป็นอันนี้ค่ะ คิดว่าน่าจะทำได้อยู่นะคะ
นี่
เป็น
คือง่ายสุดถามจริง
ง่ายแล้วค่ะง่ายสุดเหมือนกัน คือเราจะตัดผ้าออกมาชิ้นหนึ่งเป็นรูปกระเป๋าก่อน แต่ว่าเรายังไม่เน้นทรงค่ะ
ค่ะ ยังไม่เย็บสมบูรณ์ค่ะ
แล้วเราก็จะมาทำดอกไม้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วทำดอกไม้เสร็จแล้วเราก็ถึงจะไปเข้าเป็นรูปทรงกระเป๋าอะค่ะ
อืม นี่ก็ไม่ง่ายนะคะ
ไม่ยากค่ะ
อันนี้ดอกสวยไปอะมีสีทองไหมคะ
มีค่ะ สีทอง
อุ๊ย เอ้า
นี่ค่ะ
อุ๊ย อันนี้คือทำมาให้หนูเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ
งั้นเราไปลองทำกันเลยไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ทำเลยเหรอ
ทำเลยค่ะ
ถ้าน้องหนิงทำนี่คิดว่าจะนานงั้นพี่ขออนุญาตขอตัวก่อนแล้วกันเนาะ
เอาไม่รอดูผลงานเหรอคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่เป็นไรด้วยนะรีบ
เพจนะเดี๋ยวดูทางเพจนะ
ได้เลยวันนี้ต้องขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
พี่บุญชัย
ขอบคุณ
มากนะคะขอบคุณค่ะ
มากๆนะคะขอบพระคุณมากค่ะ เดี๋ยวแต่ละสาวๆเราสองคน
ได้ค่ะเดี๋ยวลุยต่อค่ะพอดี
ลุยต่อ มาทำกันต่อค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ สำหรับน้องหนิง
ขอบคุณค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ Limited Edition ใบนี้นะคะสำหรับชาวสวยไปไหน เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนิดนึงว่าน้องหนิงปักสวยแค่ไหนนะคะ เอ๊ะเลยนี่น้องหนิงปักเองจริงๆใช่ไหมคะ
ฉัน
<laughs> สวยไม่สวยเดี๋ยวไปลุ้นเอาเองนะคะ และถ้าท่านใดสนใจสามารถสั่งได้ทางไหนบ้างคะ
ทางเพจ Facebook กลุ่มแม่บ้านชุมชนสันประเสริฐ แล้วก็ ID Line นะคะ 0623549235 ค่ะ แล้วก็เพจของโครงการชุมชนยิ้มได้นะคะ
ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับใครที่อยากจะช้อปปิ้งแบบสบายๆในสไตล์ New Normal นะคะ สามารถเลือกช็อปกันได้ที่ www.chumchonyimdai.com นะคะ นอกจากจะมีกระเป๋าผ้ารักโลกแล้วเนี่ย ยังจะมีสินค้าพรีเมียมอื่นๆให้เลือกชมอีกมากมายด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องหนิงต้องขอขอบคุณพี่มาเรียมมากๆนะคะที่มอบความรู้แล้วก็ได้กระเป๋า
ขอบคุณค่ะ
Limited Edition กลับบ้านไปแจกลูกเพจกันด้วยนะคะและ
ค่ะ
EP หน้าสวยไปไหนนั้นจะพาไปที่ไหนห้ามพลาดกันเลยนะคะ รับรองว่าสนุกขึ้นเรื่อยๆแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้สวยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ